Sprint Tech สองพันยี่สิบห้า กุญแจ keyless อย่างจ๊าบ หน้าจอ ที เอฟ ที อย่างล้ำ เตือนน้ำมันจะหมด และบอกว่ามีปั๊มอยู่ด้านหน้า ระบบเบรก เอ บี เอส หน้าหลัง โช้คสีเขียว มุมนี้โคตรจ๊าบ นี่ชมความงาม เดิมๆก็หล่อแล้ว ถ้าแต่งจะขนาดไหน อยากให้มีลูกค้าให้มาจัดทรงจัง ไฟท้ายก็สวย ไฟเลี้ยวก็สว่าง ระบบไฟ Full แอล อี ดี ทั้งคัน มุมนี้คือเท่จริงๆ จุดขาย ดิสหลัง เอ บี เอส หน้าหลัง หน้าจอ และกุญแจคีย์เลส และนี่มีไฟส่องเท้าด้วย คือดีมาก เก๊ะใส่ของ ห้องเครื่องสวยงาม โดนน้ำได้สบายไม่ต้องกลัว หน้าจอสามารถเปลี่ยนเพลงได้ ดู จี พี เอส ได้ ดู Messenger คนโทรมา เดี๋ยวผมมาทำคลิปแยกให้อีกทีนะครับ